เกิดเพลิงไหม้ที่อำเภอกู่แก้ววอด5หลัง เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ไฟโหมกระหน่ำตั้งแต่เวลา 20:30 น.ระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยเข้าระงับเหตุ ประชาชนต่างเฝ้าดูเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงประกาศให้ทุกคนที่มุงออกไป เพราะอาจเกิดอันตรายจากไฟที่ยังปะทุอยู่ และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ทำงาน 24 พฤศจิกายน 2567 น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำและครอบครัววัยพัฒน์พร้อมกับแฟนคลับ ได้บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ยอดเงิน 75,000 บาท และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ถูกไฟไหม้ทุกคน จึงร่วมกับแฟนคลับ มอบน้ำใจให้ครอบครัวละ 15,000 บาท ในระหว่างที่เดินทางไปบ้านผู้ประสบภัย น้องยูกิได้พูดคุยกับพี่เฟิร์สและพี่หยกว่าสงสารบ้านที่ถูกไฟไหม้มากๆ ไม่เหลืออะไร